สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งการเรียนรู้เพื่อสร้างอนาคต ณ สกร ระดับอำเภอร้องกวางแห่งนี้ กับดิฉันครูจิ๋มสิริพรริพลนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในรายวิชา การพัฒนาแผนและโครงการอาชีพ อช 32001 โดยครูจะพาทุกคนไปค้นพบหัวใจสำคัญของการทำงานในยุคใหม่ นั่นคือ การจัดการความรู้หรือ KM ค่ะ การจัดการความรู้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะคะ แต่มันคือกระบวนการเปลี่ยนจากข้อมูล ให้กลายเป็นสารสนเทศ จนตกผลึกเป็นความรู้และปัญญาในที่สุด เพื่อให้เราทำงานได้เก่งขึ้น และสร้างนวัตกรรมที่เหนือกว่าใครในตลาดค่ะ กลไกสำคัญอยู่ที่การรวบรวมความรู้ที่กระจัดกระจายรอบตัวเรา มาสร้างเป็นบรรยากาศการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ในโลกของอาชีพ ความรู้ถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักค่ะ ประเภทแรกคือ ความรู้ชัดแจ้ง ที่เราหาอ่านได้จากตำราหรือเว็บไซต์ ส่วนประเภทที่ 2 ที่สำคัญมากคือ ความรู้แฝงเร้น ซึ่งเป็นทักษะที่ฝังอยู่ในตัวบุคคล จากประสบการณ์ที่สั่งสมมานานค่ะ เส้นทางสู่ความเป็นมืออาชีพของเราจะไต่ระดับขึ้นไป 4 ขั้น เริ่มต้นจากการรู้อะไรในเชิงทฤษฎี พัฒนาสู่การรู้อย่างไร คือการนำไปปฏิบัติจริงในงานที่ซับซ้อน จากนั้นเราจะก้าวไปสู่การรู้เหตุผล จนสามารถถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้ และระดับสูงสุดคือการรู้คุณค่า ที่เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากความคิดริเริ่มของตนเองค่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองนึกถึงตัวแบบปลาตะเพียนนะคะ ส่วนหัวปลาคือวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าเราจะเรียนรู้ไปเพื่ออะไร ส่วนตัวปลาคือหัวใจของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน และส่วนหางปลาคือการใช้เทคโนโลยีมาสร้างคลังความรู้ ให้ชุมชนของเราเข้มแข็งค่ะ ในการเริ่มพัฒนาอาชีพ ให้ทุกคนลองทำตามขั้นตอนง่ายๆนี้นะคะ เริ่มจากการทบทวนความรู้ที่จำเป็น จัดลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก่อน แสวงหาและจัดทำระบบข้อมูลให้เป็นระเบียบ และสุดท้ายคือ ระบุทักษะที่ต้องมีเพิ่ม เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายของรายได้ และเงินออมที่เราตั้งใจไว้ค่ะ การพัฒนาอาชีพที่ยั่งยืน เริ่มต้นจากความรู้ที่ถูกจัดการอย่างเป็นระบบ มาสร้างอนาคตที่มั่นคง และเปี่ยมด้วยปัญญาไปพร้อมกับพวกเรา สกร ระดับอำเภอร้องกวางนะคะ สวัสดีค่ะ